อ่าสวัสดีครับ <coughs> อยู่กับผมเช่นเคยนะครับในเกม Icy Tower ภาคที่สองแล้วนะครับ ครับวันนี้เราจะมาเล่นกันดีกว่านะครับ เอาสุดยากเลยนะครับ วันนี้เอายากยาก ยากมากครับอ่าครับดูนะครับ ครับโอ้โหดูครับ ครับอ่าเริ่มเกมกันเลยครับ มันเร็วมากครับ เกมนี้ ยากเกินไปนะครับ เกมคลาสสิกนะครับ เร็วไปผมขี้เกียจไลฟ์มากนะครับ อ่า ผมจะบอกไว้ให้ว่าการกินข้าวมันไก่ในตอนเช้า นี่ก็ทำให้คาร์โบไฮเดรตเราเยอะแล้วนะครับ ตอนนี้ไฟมันดับครับบ้านผมก็เลยไม่มีอะไรเล่นมาเล่นเกมเดิมๆนี่นะครับ ก่อนจากท่านผู้ชมกันไปนี่นะครับ เก็บ นี่ครับโอ้โห เสร็จแล้วนะครับเนี่ย เวลามันเร็วจริงๆครับเนี่ย เวลามันจะเร็วทำมะเขืออะไรครับ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ